โอเคนะครับ เราก็จะเป็นการกางเต็นท์นะครับ เพราะว่าฝนมาแล้วนะครับ ลมมาแล้วมีอุปกรณ์ที่เราเตรียมมาก็มี power bank power bank แล้วก็เครื่องนอนนะครับผ้าห่ม รองเท้าแตะ ส่วนราวผ้าเราก็จะตากไว้แบบนั้นนะครับ ผูกราวไว้แล้วก็ผ้าตากไว้ ทีนี้ผมจะมาผูกไว้นี่ก่อน ผูกเชือกข้างบน เราต้องจับอ้อมแบบนี้ มาดูใกล้ๆก็ได้เนาะ ใช้ใช้ฝ่ามือนะครับ อ้อมไป ผูกเหมือนพวก รถพวกรถรถรั้วรถอะไรนะเขานะครับผูกผูกเป็นหูกระต่าย อ่า แล้วก็อ้อมมา แล้วก็สอดเข้าไป แล้วก็ดึงดึงมันจะได้ตึงอ่าดึงดึงมา อ่าเราดึงมาให้สุด อ่า ทีนี้เราก็รวบเข้า อ่าแล้วก็เก็บสาย อ่า ทีนี้การผูกเป้การผูกเป้ การผูกเป้นะครับเราถ้าถ้าเป็นเชือกเชือกสองเส้นเชือกสองเส้นให้เรา จับให้มันเข้ากันแบบนี้ แล้วก็อ้อมมา อ่าอ้อมมาเสร็จแล้วก็อ้อมมาฝั่งนี้ สังเกตดูเส้นนี้นะ เราเราจะสอดเข้าเส้นนี้เราอ้อมมาก่อนผ่านมาแล้วหนึ่ง สอง แล้วก็ยกนี้ขึ้น ยกระหว่างเชือกขึ้นแล้วก็ เอาสอดเข้าไปแล้วก็ยกระหว่างเชือกนี่เส้นหลัก อ่าแล้วก็สอดเข้าไป นี่มันก็จะเป็นแบบนี้เวลาเรารีบๆเราดึงแล้วก็วิ่งเลย แล้วก็ก็จับแบบนี้แล้วก็ลูดเข้าไป อืม อืม นี่ก็จะมีผ้าห่ม ผ้าห่มผ้าห่ม ผ้ายาง แล้วก็ผ้าปาจู อืม นะครับเรายึดยึดยึดสี่มุมไว้ก่อน ยึดสี่มุมไม่เสร็จแล้วเราค่อยค่อยไปตัดไม้มา อ่านี่น้องยังไม่ได้ตัดไม้เราก็ตัดไม้มาปัก ปักเสร็จแล้วเราก็ผูกเปิดเปิดขึ้นให้มันเป็นแบบนี้ ให้มันเป็นแบบนี้เพื่อที่จะได้นอนแล้วก็ เราตรวจการเห็นนะครับ อ่าถ้าเราถ้าเราปิดหมดแบบนี้มันมองอะไรไม่เห็นนะครับเวลากลางคืน เราเปิดขึ้นแบบนี้ อืม ให้น้องเข้าไปถ่ายข้างในอืม ข้างในก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็จะมีเป เราก็จะกวาดดินออกนะครับ กวาดดินออกไม่ให้สัตว์มีพิษเวลากลางคืนพวกตะขาบพวกงูอะไรพวกนี้ เรากวาดออกข้างล่างข้างล่างใต้เปแล้วนะครับ ให้ พี พี เอฟ ซี ดูบรรยากาศนะครับความลำบาก เราก็กวาดออกนะครับตามพวก ลกๆอะไรมันจะมี สัตว์มีพิษอยู่ใต้ใบไม้เรากวาดออกใต้เปแล้วก็จะผูกเปไว้แบบนี้ แล้วก็เราก็จะตัดไม้งามมาสองงาม เพื่อที่จะวางอาวุธนะครับ เวลามีเหตุมีอะไรปุ๊บเราพลิกตัวลงปุ๊บเราจะได้ ฉวยอาวุธแล้วก็ทำการยิงได้ แต่ถ้าเราวางไว้สเปซสปะเราจะหยิบยากนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปทำให้ดู นะครับหลังจากที่น้องได้กวาดทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับกวาดข้างใต้ แล้วก็เอาพวกเศษใบไม้อะไรมาอยู่ข้างๆเรากวาดออกให้หมดนะครับใต้เปกวาดออกให้หมดกวาดแล้วก็มา เอามาไว้ข้างๆกวาดไว้ อ่าแล้วทีนี้ ทีนี้ที่น้องกางเต็นท์ให้ดูนะครับไอตอนแรกทีนี้น้องก็จะไปตัดไม้มาแบบนี้ อืมตัดไม้มาหกหกเสา แล้วก็มันยึดนะครับอ่าถ้าฝนตกแรงๆถ้าเราไม่ยึด มันจะทนไม่ได้นะครับอ่าเพราะว่าน้ำมันจะหนัก อ่าแล้วผมก็ยึดไว้ ยึดไว้หนึ่งเสา นี่ก็เสาที่สองยึดเสร็จแล้วเราก็ต้อง ยึดหลักนี่อีกทีหนึ่ง อ่าเราก็ตอกตอกหลักตอกหลักไว้นี่ให้มันยึดยึดเสาตัวนี้ให้แน่น อันนี้ก็เสาที่ ที่สามอ่า ที่เสาที่สามน้องก็จะยึดเหมือนกัน อ่าจะยึดไว้เหมือนกัน อ่า นะครับเมื่อน้องกางเสร็จมันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ เราก็นอนนอนข้างในเปลกลางคืน ของเพื่อนๆก็จะอยู่ฝั่งนู้นของน้องๆของน้องๆก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ทางเดินน้องก็จะกวาดไว้ ทางเดินเราเดินเวลากลางคืนครับ เราเดินออกมาจากเต็นท์เราก็จะกวาด มันจะได้เวลาเราเดินกลางคืนนะครับมันจะได้ไม่มีเสียง ถ้าเราไม่กวาดออกมันมีเสียงเสียงเหยียบใบไม้ เมื่อเราเดิน แบบนี้เราจะฟังหูเราจะฟังนะครับ ฟังสังเกตสังเกตรหัส <coughs> กลางคืนเนี่ยเราต้อง ระวัง นะครับน้องก็นี่แหละครับเปก็ส่วนเป เปก็จะใส่โซ่นะครับเผื่อฝนตก ฝนตกลงมาปุ๊บมันก็จะไหลลงมาตามนี้ อ่าผมก็จะดักน้ำไว้ที่ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งน้องดักดักไว้ให้น้ำมันย้อยลงมา นี่เปเรานะครับ นี่อุปกรณ์ อุปกรณ์น้องก็จะมีผ้ายาง ผ้ายางอะไรพวกนี้ แล้วก็พวก ผ้าห่มครับผ้าห่มผ้าห่มเล็กๆเอาไว้ห่มเราเวลาหนาวหนาวกลางคืนอาจจะอากาศเย็น โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยว น้อง ก็มาทำคลิปให้ดูแค่นี้นะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องอาจารย์หนูซีแซดด้วยนะครับขอบคุณครับ